เจ้าจะไปไหน ข้าจะไปหาที่นั่ง
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านะทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับก็ในวันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปหาท่านฤาษี บนเขานะครับพี่ๆครับ ซึ่งก่อนจะไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกราบไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับพี่ๆครับก็โอเคนะฝากเป็นกำลังใจผมด้วยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่ๆครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะตอนนี้ก็แบบ เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับพี่ๆอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแล้วฝนเพิ่งหยุด นะครับพี่ๆท้องฟ้าเพิ่งโปร่งใส นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับก็โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับไปกันเลยไปครับไปครับพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไป วัดกันอีกนะ ก่อนไปขอไปกราบ โอ้โห รอยอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นรอย ของพานต่อไก่ นะครับพี่ๆนี่นะเป็นวงกลมสวยเลยนะครับ น่าจะเป็นพานแถวนี้นะครับ ไปครับ ต้องขึ้นไปไกลอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หนาว วันนี้ผมก็ มา ถึงวัดแล้วนะครับ มันก็เคยเป็นสถานที่ วัดป่านะครับ แล้วดูแบบ กิ่งกิ่งไม้ โอ้ย ใครมาเขียนอะไรวะ พี่ ดูดิ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกู คืออะไร เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สงกรานต์ หืม เที่ยผมไม่เจอวะ ท่านฤาษีครับ
ตรงไหนมันก็เรื่องของข้า
เหมือนท่านจะทะเลาะกันนะ
เจ้ามาเจ้าต้องขออนุญาตข้า
เจ้าไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่ข้า แล้วเจ้าก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ตรงนี้ด้วยเจ้าจะหวงอะไร
เจ้าเห็นข้าตายไหม
ใจเย็นนะครับท่าน
ข้า
ทะเลาะอะไรกันอะ พระอาจารย์เหมือนเขาจะโกรธที่ท่านฤาษี เนี่ยมาไม่บอกเขานะครับ เขาบอกเป็นที่ของสงฆ์นะ
แล้วเจ้ามีปัญหาอะไรมากไหม
ข้าบอกแล้ว
ท่านใจเย็น
ไปเถิดท่าน
เจ้าจะลองของกับข้าเหรอ
ข้าตรงอย่างนี้ เจ้าก็ยังจะทำบาปอีกเหรอ ท่านฤาษี
ข้าแค่มาหามาหาที่นั่ง สงบสติอารมณ์ แบบเย็นๆ
นี่มันร้อนแล้ว
ก็นั่นแหละข้าจะมาหาที่นั่งเย็นๆ
อืม เจ้าก็ไปหาสิ เจ้าจะไปไหน
ข้าจะไปหาที่นั่ง
ไม่รอข้าเลยเหรอ
ท่านใจเย็นค่อยๆคุยกัน พระอาจารย์ครับ
มาทำอะไรเหรอโยม
ผมมากราบไหว้พระพุทธรูปหน่อยครับท่าน ดูดิ เสียงไก่ป่าคือเต็มวัดเลยนะ พระอาจารย์มาอยู่นานยังครับ
พระอาจารย์ก็มาอยู่ได้ นานแล้วแหละ
พระอาจารย์มาปฏิบัติธรรมเหรอครับ
แล้วโยมอยู่หมู่บ้านแถวนี้เหรอ
ผมอยู่แถวนี้นะครับ อยู่แถวข้างล่างเนี่ยครับ มีชิ้นเอาของกู โหน้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะพระอาจารย์ ฝนตกขึ้นดีขึ้นเยอะเลย อันนี้พระอาจารย์นิมนต์มารูปเดียวเหรอครับ
อืม
พระฤาษีก็นั่งสมาธิ
แล้วโยมรู้จักท่านฤาษีนั่นเหรอ
ผมรู้จักครับ ท่านฤาษีเขาคอยช่วยเหลือผมตลอดเลยครับท่าน
อืม
แล้วเมื่อกี้พระอาจารย์ทะเลาะอะไรกับท่านฤาษีเหรอครับ
ก็คิดว่าเป็นคนแปลก ปลอมตัวมา อย่างโน้นอย่างนี้
อ๋อ คือ
กลัวเข้ามาทำร้ายข้าวของในวัดในวานั่นแหละ
อ๋อ คือพระอาจารย์เนี่ยเขานึกว่าเป็นคน อื่นแปลงแบบแต่งตัวมามั่วนะครับพี่ๆนึกว่าไม่ใช่ท่านฤาษีตัวจริงนะ พี เอฟ ซี กลัวจะมาทำร้ายข้าวของในวัดนะครับพี่ๆมาขโมยของในวัด นะครับ เอ่อพระฤาษี เขาก็แบบเพิ่งมาเพิ่งมาเจอกัน ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยดุเข้าให้นะครับพี่ๆครับ แต่นี่ก็เข้าใจกันแล้ว นะครับพี่ๆก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องอะไรที่ไหนได้แค่เข้าใจผิดกัน
ถ้าโยมอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ผมอยู่แถวนี้แหละครับพระอาจารย์
โยมก็คอยดูแลวัดให้หน่อยนะ
ผมก็คอยมาเรื่อยเลยครับ
อืม
มาเที่ยวอยู่เรื่อยๆเลยครับพระอาจารย์
บรรยากาศดี
บรรยากาศก็ดีใช่ครับ แล้วนี้พระอาจารย์มานานไหมครับ
พระอาจารย์ก็คิดว่าจะมาพักที่นี่สัก สองสามวัน
พระอาจารย์ก็มาพักที่นี่สักสองสามวันนะพี่ๆ อืม ก็ดีแล้วนะครับ
โยมมีอะไรหรือ
เปล่าครับพระอาจารย์ผมแค่มาเที่ยวเฉยๆครับ
อืม มาก็อย่าทำร้ายข้าวของในวัดล่ะ
ผมไม่เคยทำร้ายข้าวของไม่เคยขโมยของครับ
มันจะเป็นบาปเอา
ครับท่าน อันนี้ที่แรกผมก็ตั้งใจจะมาหาท่านฤาษีนั่นแหละครับ
อืม
มาเที่ยวหาท่านฤาษี มาดูอาการเขาครับ แล้วนี้พระอาจารย์ อยู่จากวัดไหนมาครับ
ข้าบอกเจ้าไม่ได้หรอก
คือเขาไม่บอกกันนะว่าเข้ามาจากวัดไหนนะครับพี่พี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา ตักบาตรครับ
อืม
พระอาจารย์ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่
นั่งสงบนั่งสมาธิด้วยกันนะครับพี่ๆปฏิบัติธรรมไปด้วยกัน ท่านฤาษีก็นั่งสมาธิอยู่นู่นนะครับ วัดที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะ เอฟ ซี อืม ลมเย็นดีนะครับ ยิ่งฝนตกใหม่ๆแบบนี้คืออากาศดีเลยนะ
มานี่สิโยม
อะไรครับท่าน
มาหาอาตมาหน่อย
คือพระอาจารย์เรียกนะพี่ครับพระอาจารย์
เดี๋ยวหลวงพ่อ จะพาไปดูของดี
หลวงพ่อจะพาไปดูของดีที่ไหนครับ หลวงพ่อจะพาไปดูของดีนะพี่ ไม่รู้ไปดูอะไรนะครับ อยู่ทางไหนครับอาจารย์ ไปดูอะไรครับ พระอาจารย์ครับ
อืม
ไปดูอะไรครับ
ไปดูของดีของมนต์ดำ
ไปดูของมนต์ดำนะครับพี่ๆ มันอยู่ตรงไหนครับพระอาจารย์ ในกุฏิหลังนั้นนั่นแหละครับ
อืม
มันคืออะไรครับ มนต์นั้นน่ะเหรอครับ ตรงไหนครับท่าน
อืม หายไปไหนแล้ว เมื่อคืนนะนะ หลวงพ่อเจอมันอยู่ตรงนี้ นี่ โยม นี่
อ๋อมันอยู่ตรงกลางวงนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม
ตอนเช้ามามันหายไปแล้ว
อืม
พี่ๆเมื่อคืนหลวงพ่อเจออะไรก็ไม่รู้นะเป็นของคนเล่นของนะ แต่
เป็นของพวกใช้วิชาอาคม
ตอนนี้คือมันหายไปแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
อืม
งั้นไป คือมันหายไปแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวครับผมก็กลับแล้วเดี๋ยว คุยกับท่านฤาษีนะ คือน่าจะเป็นแบบของพวกหมอผี ปล่อยของหรือเปล่าพี่พี่ ท่านฤาษีครับ เดี๋ยวผมกลับแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าทางปฏิบัติธรรมเสร็จ ไปหาองค์หญิงที่บ้านด้วยนะท่าน องค์หญิงเขาจะ ให้ท่านดูอะไรให้ไม่รู้ครับ ผมรบกวน ท่านคอยดูแลท่านฤาษีด้วยนะครับ ตอนนี้เขา บาดเจ็บเข้าไปโดน ไอ้ดาบมันจับตัวไปครับท่าน ก็โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมฝากให้พระอาจารย์ท่านดูแลท่านฤาษีแต่เราก็ เดินทาง กลับกันนะครับพี่ๆ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมเองก็จะขอตัว เดินทาง กลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆที่แรกก็นึกว่า ท่านเนี่ยทะเลาะกันที่ไหนได้เนี่ย เป็นเรื่องที่เข้าใจผิด นะครับพี่ๆที่แรกท่านนึกว่าท่านฤาษีเนี่ย มาแบบบุกรุกเพื่อมาขโมยของทรัพย์สินมีค่าในวัด นะครับพี่ๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ พี่ๆ เอฟ ซี ครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะนะพี่ๆก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมขอพี่ๆ เอฟ ซี นะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย มีกำลังใจในการ ถ่ายคลิปด้วย นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปดูที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่ๆครับ